ลัคนาราศีกันย์อาการอื่นๆนะคะยิ้มก็ไม่สุด จะสนุกก็ไม่สุดคืออาการของคุณหรือเปล่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะคืออย่างนี้ค่ะดาวประจำตัวตนของคุณน่ะจริงๆอยู่ตำแหน่งดีแล้วนะ แต่เขาเดินผิดปกตินิดนึงจนประมาณสักเกือบกลางเดือนสิงหานะคะแล้วเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็ด้วย นะคะอาการของคุณคือช่วงนี้อยากจะพักไม่อยากจะใส่ใจก็ได้ไม่อยากทำงานก็ได้แต่ว่ามันทำไม่ได้6 7เล็งกันเนี่ยเขาถือว่าเป็นคู่ศัตรูอยู่แล้วและอยู่ในเรือนอริกับวินาศด้วย นะคะแง่หนึ่งก็คือว่าบางคนเนี่ยทำงานอยู่เหมือนท่ามกลางสมรภูมิรบเลยนะ38พวกเนี้ยนะคะต้องทำอยากจะพักก็ไม่ได้พักอยากจะยุติปัญหาความวุ่นวายความโดดเด่นออร่ามันเปล่งปลั่งจนคนอื่นอิจฉาพร้อมเป็นศัตรูคุณเนี่ยนะคะคุณอยากจะยุติอยากจะทำงานมันทำไม่ได้มันเล็งกันอย่างเงี้ย นะคะในขณะที่ดาวอังคารเองได้ตำแหน่งเป็นปะกับราชาโชคเจอดาวพฤหัสดาวมฤตยู350เจอกันในภพสุภะ งานเข้าเยอะตลอดเลยนะคะเข้าด้านไหนไม่รู้ด้านดีไม่ดีก็ไม่รู้ละแต่ก็ต้องไปก็ต้องทำแต่ว่าภายในจิตใจของตัวเองตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าฉันอยากทำหน้าที่ของฉันเท่านั้นไม่ได้อยากวุ่นวายอะไรกับใครไม่ได้อยากแข่งกับใครไม่ได้อยากมีปัญหากับใครแต่ไม่ได้สักทาง ลัคนาราศีกันย์อาการเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณรู้สึกท้อๆนะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้พัก นะคะอังคารเป็นราชาโชคอะนะ ต่อให้เป็นพ่อค้าแม่ค้าเบื่อหน่ายกับการค้าขาย ก็ต้องไป หรือบางคนดวงดีหน่อยอาจจะช่วงนี้อาจจะทำธุรกิจกิจการต่างๆการแข่งขันสูงค่ะคุณอาจจะต้องคิดโปรโมชั่นตลอดทำการตลาดตลอดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนทั้งที่ตัวเองอยากจะพักแล้วอะไม่ไหวแล้วอะนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสรุปเรื่องงานนะแม่หมอมองว่าการงานของลัคนาราศีกันย์ไม่ได้ด้อย แต่มักจะเจอตัวทดสอบอาจจะเกิดจากบุคคลคนรอบข้างเจอศัตรูคนอิจฉาคนแข่งขันคนคอยบัฟคอยแทงข้างหลังระมัดระวังนะคะส่วนตัวคุณอ่ะคุณรู้และไม่อยากสนใจ นะช่วงนี้แบบไม่ค่อยอยากจะทำอะไรด้วยซ้ำอ่ะแต่มันทำไม่ได้ยังไงคุณก็จะต้องรับมือและแม่หมอแนะนำนะคุณควรรู้จักปกป้องสิทธิของตัวเองเพราะว่าต่อให้ดาวอาทิตย์เนี่ยวันที่17สิงหาคมเขาเดินมาอยู่ภพวินาศบ้านตัวเองเป็นเกษตรก็ตาม อาทิตย์อยู่วินาศคุณจะเสียชื่อเสียงได้ เสียเครดิตได้ นะคะช่วงนี้อะไรก็ตามที่คนพูดถึงคุณไม่ดีหรือเล่นงานคุณจนแบบมันเกินไปอ่ะคุณต้อง ออกเสียงบ้างนะคุณต้องปกป้องตัวเองบ้างนะเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเสียชื่อเสียงบางอย่างหรือแม้กระทั่งการปล่อยเครดิตปล่อยสินเชื่อ ต่างๆต้องรัดกุมค่ะ นะ สมมุติคุณเป็นผู้รับเหมา รับงานโปรเจกต์ใหญ่มาเอาจ่ายงานให้คนนี้อุ้ยรู้จักกันนู่นนี่นั่นนะคะ จ่ายไปก่อนออกไปก่อน เสียชื่อนะบางทีเขาไม่ส่งงานพร้อมโกงเงินคุณด้วย เห็นไหมมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะลัคนาราศีกันย์ ดวงไอ้ดาวนู่นดาวนี้มันเล็งมันธรรมดาเราหูเล็งเนี่ยนะคะมันธรรมดามันจะวุ่นวายแหละ นะแต่ช่วงนี้มันจะรู้สึกไม่อยากยิ้มแล้วอ่ะ แต่ก็ต้องทำแล้วก็เป็นดวงช่วงเวลาที่ทำเหนื่อยจุกจิกเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนนี่อาการของกันแต่คุณใจเย็นๆกันน่ะดวงจะดี นะคะไม่ต้องรอด้วยเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายให้ฟังอันนี้คือสภาวะอารมณ์หรือสภาพที่คุณต้องเจอ ดวงดียังไงในบางกรณีนะ บางคน6-7เล็งกันนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกกัน แต่มันเป็นช่วงการอัตราหมุนเงินก้อนใหญ่ลงทุนเงินก้อนใหญ่ก็ได้ นะคะแต่ว่า ยิ่งก้อนใหญ่ยิ่งเครียดสิ ยิ่งต้องคิดสิถูกต้องไหม แล้วเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยช่วงประมาณสัก27สิงหาคมดาวศุกร์เขาจะโคจรมาทับลัคคุณแต่ได้ตำแหน่งเป็นนี้อ้าวราหูเล็ง68เจอกัน นะ ลัคนาราศีกันเนี่ยถ้ามองแบบหวานๆนะ68เจอกันใครที่ก่อนหน้านี้67ความรักไม่ค่อยแฮปปี้อยู่ดีๆอาจจะมีคนเข้ามาจีบแต่เรื่องอิทธิพลที่ดาวราหูเล็งดาวศุกร์กุม มันอาจจะกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่จริงจังได้ไหมล่ะ อย่าพึ่ง แต่ข้อดีบางคนอาจจะมีตัวให้เลือกเยอะแยะ จะทำไม เราก็ต้องมองให้ดีนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยต้นเดือนกันเนี่ยส่วนมากเป็นคนรักแล้วรักเลยรักจริงมากต้นเดือนถ้าใครมีปัญหารักซ้อนปัญหามือที่3เนี่ยคุณต้องเซตตัวเองใหม่นะทำตัวเองให้มันดีใหม่ๆเดี๋ยวออร่าคุณเปล่งปลั่งเนี่ยเสน่ห์คุณเต็มที่เลยนะคะคนเข้ามาเยอะอย่าเพิ่งโฟกัสความรักสำหรับคนที่มีปัญหา นะคนที่มีปัญหาเอาเงินก่อน ปีนี้อย่าพึ่งเลย นะคะเลือกได้คุยได้คบได้แต่อย่าโค้ดนะคะเคยได้ยินนะโค้ดอย่าลงไปเล่นเองอย่าเอาใจลงไปเล่นนะไม่ work นะคะแต่ถ้าเกิดคุณมองสบายๆมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะแยะนะคะมีให้เลือกเยอะแยะแต่ยังไม่รักใคร หมอบอกว่าอย่าเพิ่งเลือกก็เดี๋ยวก่อนดูก่อนแต่ถ้าเกิดคุณเล่นกับความรักให้ใจกับความรักลุ่มหลงง่ายๆเดือดร้อนได้นะคะบางคนเนี่ยดาวเล็งแบบนี้อาจจะเสียเงินเพราะความรักได้ นะคะ การดาวเดินไม่ค่อยเข้มแข็งด้วยอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายจนเกินไป อันนี้รวมถึงพวกหุ้นส่วนคนทำงานร่วมด้วยนะ อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์หรือเป็นเงินคุณต้องคิด นะจ๊ะ ทีนี้ความดีมันมาเรื่องดีงามบ้างนะหมอก็ไม่ให้เรื่องดีเลยคือภพสุภะเนี่ยนะคะความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จอังคารอยู่ยังไงก็ต้องขยันโอกาสดีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ดีการทำงานดีนะคะมีการรวมกลุ่มรวมทีมการศึกษาต่างๆดีอาจจะซีเรียสเครียดไปบ้างนะคะทีนี้ อย่างหนึ่งก็คือว่าลัคนาราศีกันย์ดาวเกตจะเข้าสู่ภพพันธุ เป็นดาวเจ้าเรือนภพ ดาวพฤหัสด้วยนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของ เกี่ยวกับบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านรถ ได้ค่ะนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้นหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่คุณพ่อนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้ได้ โดยรวมโดยสรุปสำหรับลัคนาราศีกันย์สไตล์ของคุณคุณต้องตัดเรื่องของอารมณ์ออกแล้วชีวิตคุณจะโอเคอารมณ์กับอะไรก็ได้ไม่อยากวุ่นวายเอานิสัยของความเป็นการคือการตรวจสอบความละเอียดเรียบร้อยนะคะถึงแม้จะเบื่อจะเซ็งช่วงนี้ยังไม่ได้พักหรอกค่ะเดี๋ยวคุณรอหน่อยคุณรอสักประมาณกลางๆกันยาคุณได้พักแน่บางคนอาจจะไปเที่ยวเก็บตัวไปถือศีลได้หมดนะช่วงนั้นน่ะนะคะเพราะอย่าลืมว่าสิงหาแล้วกันยาเดือนของคุณเดือนนี้แค่จัดระเบียบให้มันลงล็อกก็เดี๋ยวดาวศุกร์เองนะคะพอช่วงประมาณวันเดือนกันยาก็เหมือนกันเขาจะมาเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงินของคุณอันนี้แหละ ที่บอกว่าดวงดีไม่ได้ให้รอนะเพราะสเต็ปของคุณเนี่ยสิงหากันยาเนี่ยมันไปของมันได้อยู่แล้วแต่ อารมณ์ของคุณน่ะต้องรับมือกับมันให้ได้นะคะความอึดอัดความอืดความเบื่อหน่ายนะคะไปต่อให้ได้เพราะอีกอึดใจเดียวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้การเงินคุณก็จะดีความคล่องตัวก็จะมีอยากจะเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอต ก็ต้องรู้จักบริหารตัวเองตั้งแต่เดือนนี้เข้าใจไหม นะคะอยากฮอตฮอต ทำตัวเองให้โดดเด่นมีออร่าอย่ายอมใครจนมากเกินไปมันไม่มีค่าเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันมาดูกันสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับ ลัคนาราศีกันย์ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ไพ่ใบแรกคือไพ่ที่แทนถึง ประจำตำแหน่งตัวตนของคุณในช่วงนี้ Judgment นะคะ การฟื้นคืนชีพ นะไพ่ก็คงบอกว่าเฮ้ยมันต้องฮิวใจตัวเองแล้ว ใครที่รู้สึกไม่สู้ต้องสู้แล้ว ตอนนี้ Judgment ต้องฟื้นค่ะนะคะ ในขณะเดียวกันมันเป็นช่วงเวลาแห่งการป่าวประกาศนะคะ สิ่งใดที่ทำไว้ทำได้ดี คุณก็จะได้รับผลดีตอบแทนทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำนะคะ อะไรที่ต้องการคำตอบเดือนนี้คุณจะได้รับคำตอบค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องงานกันค่ะ เงินมาก็โอเคนะจ๊ะ โอเค งานเยอะค่ะ งานเยอะโอกาสดีนะคะ ตรงตามดวงเลย เห็นไหมนะคะ แต่ว่าบางอย่างอาจจะไม่ได้ตรงตามกำหนด กฎเกณฑ์นะ สมมุติว่าเรากำหนดว่าเอ้ยมันจะต้อง จบตรงนี้มันอาจจะมีโรคเลื่อนเกิดขึ้น แต่ว่าในเรื่องของการงานงานอาจจะหนักค่ะนะคะ กิจการการงานภาระอาจจะหนักหน่วง แต่ก็ขึ้นได้ขึ้นชื่อว่ามีเงินเพราะว่าอะไรได้อัศวินเหรียญด้วย บางคนอาจจะกำลังคิดทำอะไรด้วยซ้ำไปนะคะ แต่อาจจะมีการเลื่อนเวลาเกิดขึ้นนะคะ การค้าการขายต่างๆ ช่วงนี้ก็เหมือนกันทำอะไรไพ่บอกโอ๊ยทำได้เลย แต่งานมันอาจจะหนักหน่อยหรือจะทำอะไรแล้วคิดให้รอบคอบนะคะ คิดให้รอบคอบ คิดให้ลึก คิดให้เยอะ บางคนจะกำลังจะต่อยอดทางธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นช่วงเตรียมการมีไอเดียมีความคิดก็ได้ค่ะนะคะไพ่เน้นในเรื่องของ การฮิวตัวเองด้วยสมมติหมดแรงหมดกำลังใจในเรื่องของการงานช่วงนี้กลับมาโฟกัสที่งานเถอะค่ะ โอกาสดีๆไอเดียโปรเจกต์มาโอกาสใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แล้วก็คุณกำลังฟื้นนั่นเอง ถ้างานก่อนหน้านี้มีปัญหากำลังฟื้นจ้ะนะจ๊ะ กำลังมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ต่อไปเรื่องของการเงิน Tower เห็นนะแม่หมอบอกว่า อาจจะมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ บางคนจะเป็นเรื่องของการซ่อม บ้าน ซ่อมรถ หรือเรื่องของการเจ็บป่วย โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การเงินนะ เห็นไหม และเราเนี่ย ต้องดูแลนะ ต้องดูแลกันเนี่ย ไพ่กองเนี้ย คือการเงินน่ะ อาจจะไม่ได้ใช้ดูแลตัวเอง ต้องดูแลคนอื่น ดูแลคนในครอบครัว ดูแลทุกคนนะคะ อย่าลืมใส่ใจตัวเองนะ การเงินนะ ต่อไปในเรื่องของความรักค่ะ แต่ Empress น่ะ ยังไงมันไปได้อยู่แล้วนะ Empress มันเป็นไพ่ดีแหละนะคะ แต่ถ้าเรามองอย่างหนึ่งก็คือความเป็นแม่ค่ะ แม่ต้องดูแลนะ ความรักคนโสดจ้ะ นะ คนโสด บางคนช่วงนี้ อาจจะแบบอยากมีแฟนไม่มี <laughs> ไม่มีโซเชียลสมมติเริ่มเข้าโซเชียลออร่าคุณยังไม่เปล่งปลั่งการต่อสู้การแข่งขันมันค่อนข้างสูงนะคะคนโสดช่วงนี้ อาจจะตัดสินใจว่ายังไม่ได้โฟกัสอ่ะเพราะดาวมันเดินในลักษณะที่แบบเรื่องของความรักมันไม่เด่นจริงๆนะ ถ้าคนโสดอ่ะโสดไปก่อนได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้เข้าโซเชียลออนไลน์คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เจอคนถูกใจก็เป็นได้ไม่ปิดกั้นกันบางคนก็อยากมีเพื่อนคุยนะแต่ไพ่มันขึ้นแบบนี้ถ้าช่วงนี้น่ะนะคะมันลงโซเชียลลงออนไลน์อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะปรับโปรไฟล์นิดนึง มันมืดไปหรือเปล่าโปรไฟล์นะคะลองให้มันมีสีสันซะหน่อยหนึ่งน่าจะดีนะ สำหรับคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วจ้ะ อุ้ยไพ่ดี คุมอย่างเดียว อุ้ยคนมีคู่มีแฟน happy ค่ะนะคะมัน happy แบบไหนเนี่ยทุกอย่างอยู่กันตามกติกาคบกันตามข้อตกลงคบกันตามความซื่อสัตย์ซื่อตรงกติกายุติธรรมเสมอนี่นะคะดูแลกัน ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปตกลงกันไว้แบบไหนช่วงนี้ความรักก็อยู่ตามกติกาจะดีที่สุดนะคะ ขึ้นอยู่ว่าคุณตกลงกับความรักของคุณเป็นอย่างไร อย่างเช่นเดือนนี้คุณตกลงว่าจะไปเที่ยวคุณก็จะได้ไปเดือนนี้คุณตกลงว่าต่างคนต่างทำงานนะแต่คุณต้องโทรหากันทุกวันทุกวันเวลานี้เวลานี้ก็จะอยู่แบบนั้นนะคะนี่ก็จะอยู่แบบนั้นถ้าอยู่กันตามกติกาคือทุกอย่างเข้าใจได้ดีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยใครรู้สึกระแวงแฟนระแวงคนรักอาจจะต้อง เขาเรียกอะไรระยะ take care แต่อย่าเป็นในลักษณะข่มขู่ มันต้องมีเขาเรียกจิตวิทยาในการดูในการใกล้ชิดคนรักของคุณดีกว่าถ้าไปแบบเป็น strength น่ะนะคะเป็นหญิงถือเป็น queen ถือดาบเนี่ยมันก็จะดูแบบแรงเกินไปทุกอย่างเราก็ต้องคอย ทำตามกติกาแต่ให้ใช้6ถ้วยนะคะสิ่งละอันพันละน้อยส่งมอบดีๆส่งข้อความ take care นะคะในขณะเดียวกันก็ไม่ปล่อยปละละเลยสุดท้ายความรักจะไปไหนละจ๊ะเอาละค่ะถ้ามองตรงๆโดยรวมโดยสรุปเนี่ยแม่หมอมองในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญนะคะเรื่องของการงานภาระหน้าที่คุณรับผิดชอบได้ดีเพียงแต่น่าจะมีบางอย่างค่าใช้จ่ายที่จุกจิกความรู้สึกที่มันเบื่อมันเซ็งนะคะมันรู้สึกแบบ อาจจะยังไม่ค่อยมีใครเข้าใจคุณจริงๆนะคะแต่ไพ่ Judgment เนี่ยยังไงก็คือการฟื้นคืนชีพการฟื้นฟูตัวเองไม่ว่าคุณผ่านสถานการณ์มาแบบไหนเนี่ยช่วงนี้มันคือการฮีลใจตัวเองนะคะต่อให้คุณประสบความสำเร็จเรื่องของการงานหรือไม่ก็ตาม นะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีพลังแบบโหทำให้คุณแบบเครียดเบื่อๆนี่คือการฟื้นฟู ฮีลใจทำให้ตัวเอง สนุกมีความสุขมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะดีตามอารมณ์ของคุณค่ะอย่าลืมนะปรับอารมณ์ของคุณอะไรที่มันแก้ไม่ได้เขาเรียกอุปสรรคเราต้องก้าวผ่าน เพื่อเจอทางที่ดีกว่าค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ชาวลัคนาราศีกันย์อ่ะใบแรกจ้ะไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ The Star อ่ะบางคนอาจจะมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการพักผ่อนเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้อาจจะทำตัวชิลๆก็ได้ไปพักผ่อนชั่วคราวก็แนะนำหรือกำลังมีไอเดียบรรเจิดก็ได้แต่อีกข้อหนึ่งนะ ปวดข้อเท้า <laughs> ปวดขาปวดข้อเท้าได้อะมันเนี่ยเห็นปะคุกเข่าอะดูนะแต่ The Star เป็นไพ่ดีถ้าโซเชียลออนไลน์ได้ The Star คำว่าเป็นดาวมันก็เด่นเนาะอ่ะคุณเป็นดาวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูเรื่องงานกันค่ะ โอ้โห เฮ้ยแม่หมอว่ากันนะดวงงานดีนะ มันอยู่บอกแล้วว่าคือไม่ใช่ดวงไม่ดีแต่สภาพอารมณ์มากกว่า นะคะสภาพอารมณ์อ่ะโอ้โหงาน โอ้โหงานอลังการดาวล้านดวงเนี่ยทำเป็นเล่นไป นะ เดี๋ยวนะ แต่มันเป็นยังไงล่ะงานมันดูจะเหนื่อยนะงานมันดูแบบอยากจะสบายบ้างแต่โอ้โหการทำงานมันไม่สบายเลยอ่ะบางคนรู้สึกเบื่อรู้สึกอยากจะปล่อยวางไม่ได้หรอกค่ะเห็นไหมไพ่มันขึ้นขนาดเนี้ยแปลว่างานช่วงเนี้ย อะไรไม่รู้อ่ะมันหนัก มันไม่ใช่อุปสรรคแต่มันต้องทำเยอะทำหลายอย่างนะคะพอติดด้วยสเตนต์แล้วเนี่ยไม่นิ่งหรอกค่ะสิ่งที่เข้ามาเนี่ยงานเนี่ยต้องเป็นระดับสิงโตต้องมี power สูงๆอันนี้แนะนำนิดนึงนะถ้าเกิดคุณไปติดต่องานพยายามให้เป็นเพศตรงข้ามจะดีกว่านะคะงานพ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกันติดต่อเพศตรงข้ามจะดีกว่าถึงตัวคุณอยากจะหนีอยากจะเบื่อไม่อยากจะใส่ใจสนใจเอามันได้เงินก็ต้องทำนะคะแล้วสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะไม่เล็กๆไม่ธรรมดานะคะยิ่งผลตอบแทนมากยิ่งเยอะมากบางคนเป็นระดับเจ้านายเป็นระดับหัวหน้าโอ้ช่วงนี้งานเยอะค่ะภาระหน้าที่เยอะลูกน้องเยอะเรื่องสิ่งที่เข้ามาก็เยอะแต่ต้องทำและทำสำเร็จด้วยบอกไว้ได้เลยว่าทำสำเร็จคุณหนีไม่ได้หรอกค่ะนะคะ อ่ะต่อไปเรื่องของการเงินค่ะ ว้าว บางคนจะได้เงินตามข้อตกลงข้อสัญญานะใครที่แบบ มีข่าวดีเริ่มต้นเรื่องของการเงินได้1เหรียญมีโชคดีเรื่องของการเงินบางคนกำลังรอเงินตามข้อตกลงข้อสัญญาอาจจะช้าบ้างแต่ก็ได้นะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีความเครียดเรื่องของการเงินความไม่มั่นคงต้องใช้นู่นใช้นี่หรืออยากจะพักผ่อนอยากจะไปทำบุญนะคะทุกอย่างการใช้เงินในช่วงนี้คือเงินดีแหละแต่ว่าไอ้เรื่องของความฟุ่มเฟือยอ่ะมันอาจจะไม่ได้เพราะว่า justice น่ะมันอยู่ในข้อจำกัดขีดจำกัดนะคะอยู่ในเนี้ยอยู่ในข้อของตัวเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินมีค่ะแต่จะฟุ่มเฟือย ไม่ค่อยได้เท่านั้นเอง หรือไพ่กำลังบอกว่าทำอะไรให้มันอยู่ในข้อจำกัดขีดจำกัดเซฟเงินของคุณไว้ดีกว่านะคะให้วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินจะดีกว่า ต่อไปในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ โอ้คนโสดเหมือนกันเลยอ่ะไพ่เหมือนกันเลยอ่ะไม่ค่อย happy คนโสดเฮ้ยจะมีใครมาง้อคุณหรือเปล่าคนโสดเฮ้ยขึ้นเหมือนกันเลยคนโสดโสดไปก่อนโสดไปก่อนถ้าใครกลับมาง้อคุณในช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเลยนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจมันซ้อนหรือเปล่ามันสร้างภาพมาหลอกลวงคุณหรือเปล่าไพ่แบบนี้บอกว่า โสดไปก่อนเป็น star ไปก่อนดีกว่า ยิ่งเป็น the star คนก็เลือกเยอะอะไม่ใช่เราอะฮอตเนี่ยคนก็ให้ความสนใจเยอะแต่ถ้าเกิดคุณรอให้ใครมาง้อเขาจะมาง้อแต่ ไม่น่าจะเคลียร์มา 100% อะเนาะแล้วดาวมันไม่สวยสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักแนะนำนะบริหารเสน่ห์โสดๆไปก่อนรอคนที่เหมาะสมมาดีกว่าอย่าเพิ่งใจอ่อนนะจ๊ะคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเป็นเช่นไร ไปไหนกันหรือเปล่าเอ๊ะ ไปไหนกันหรือเปล่าเนี่ยอ้าวบางคนไพ่แบบนี้อาจจะกำลังคิดเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะคนมีคู่มีแฟนเนี่ยควรมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะควรเป็นการแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเคลียร์กันซะถ้าไม่เคลียร์ต้องจบ นะเลือกเอาว่าจบกับคู่หรือจบกับปัญหาถ้าจบกับปัญหาเริ่มต้นใหม่ไปสานสัมพันธ์สร้างกิจกรรมดีๆการท่องเที่ยวหรืออะไรความสัมพันธ์ที่ดีจะไปได้ดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่จบ นี่คือจุดเปลี่ยนของความรักของคุณ นะคะได้จบแน่นอน ไพ่บอกและอะไรที่ควรจบต้องจบอย่างเงี้ย คือถ้าความรักมันไม่ดีอ่ะ แล้วมันจะต้องเลิกอ่ะต้องเลิกนะเพราะเดทถ้าไม่เลิกมันเรื้อรังปัญหามันจะเรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นดูความรักของคุณถ้ายังดีกันอยู่ช่วงนี้ ไปพัฒนาความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าน่าจะโชคดีค่ะ อ่ะ ติดมือมานะหกไม้เท้าอ่ะไพ่แบบนี้นะค่อยเป็นค่อยๆไปทุกอย่างต้องรอเวลานะคะแต่คุณได้ The Star อะไรช่วงนี้มันเหมือนการพักฟื้นตัวเองก็ได้ไพ่กองแรกได้ Judgment การฟื้นฟูของคุณอาจจะเป็นการพักฟื้นชั่วคราวการฮีลใจนะคะการใช้ชีวิตชิลๆบ้างก็ได้นะช่วงนี้อาจจะไปพักผ่อนหรือไปนวดบ้างก็ได้รีแลกซ์ให้กับตัวเองนะคะมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณเมื่อ พักผ่อนบ้างแล้วเนี่ยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวกลับมาลุยงานต่อเพราะงานของคุณเนี่ยใหญ่อย่างนั้นเลยนะคะรอคุณไปจัดการเดี๋ยวคุณจะสำเร็จ และคุณได้เงินด้วยวางแผนกับชีวิตตัวเองดีๆนะคะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่3นะคะ ลัคนาราศีกันย์ ไพ่ใบแรกแทนประจำตำแหน่งของคุณกันค่ะ อ้าว Chariot การต่อสู้การแข่งขันนะคะไพ่แห่งการควบคุมเราต้องอยู่เหนือทุกคนอยู่เหนือทุกเรื่องยอมใครไม่ได้การแข่งขันการต่อสู้หรือชีวิตของคุณกำลังเจอคู่แข่งขัน นะคะ สบายไหมไม่สบายหรอกค่ะออกสนามรบเพราะฉะนั้น เราต้องเป็นคนนี้ค่ะต้องเป็นขุนพลผู้ยิ่งใหญ่นะคะ อ่ะเรื่องงาน ทำหลายอย่างนะเนี่ยงานเนี่ยโอ้โห ไปกล่องนี้บอกแล้วว่าการต่อสู้อันนี้เข้มข้นตรงกับดวงดาวเลยนะโอ้การงานนี่ ทำหลายอย่างนะ ทำแต่หลายอย่างและบางอย่างเนี่ยไม่เป็นดั่งใจให้แบบเนี้ยอย่าผีผามออกจากงานนะ อย่าผีผามทำอะไรอย่าผีผามนะคะช่วงเนี้ย อะไรที่มันปล่อยได้ก็ปล่อยเห็นไหมใครบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรลงไปเลยถ้าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะมีไอเดียความคิดแต่จงมองภาพนั้นให้ชัดเจนก่อนการตัดสินใจหรือแม้กระทั่งการสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่จะทำอะไรก็แล้วแต่หรือคนร่วมงานอาจจะสุ่มเสี่ยงมีปัญหาได้ถ้าเราไม่ได้ระวังถ้าเราใช้กับความเป็น Chariot จนมากเกินไปไม่ได้นะคะ Chariot จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญคือการควบคุมเห็นไหมขาวกับดำเราต้องควบคุมทั้งพระเดชพระคุณ จะดีกว่าการค้าการขายช่วงนี้แปลว่า ไม่ได้ดั่งใจก็แล้วกันนะคะทำอะไรเนี่ยช่วงนี้ต้องมองให้ชัดค่อยๆเป็นค่อยๆไปและระมัดระวังคู่แข่งขันนะคะคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการระมัดระวัง การแข่งขันคู่แข่งขันที่จะเข้ามาค่ะ ดูดีๆก่อนนะอย่าปล่อยปละละเลยอย่าแบบไม่ใส่ใจไม่ได้ หายไปไม่ได้ลูกค้าต้องคอยดูแลไว้การเงินค่ะ ให้เหรียญขึ้นมั่งนะ โอเค อาการอย่างนี้ดูจะเหนื่อยหน่อยนะคะแล้วการเงินเหรียญไม่ขึ้นแปลว่าอะไรเหรอ ดูแล้วการเงินคุณอาจจะมีความกังวลบางคนนะลัคนาราศีกันย์มีภาระหน้าที่อะไรอ่ะไม่บอกให้ใครรู้มีปัญหาอะไรไม่บอกให้ใครรู้หรอกเพราะคุณต้องรับผิดชอบคุณอยู่ในเขตขีดจำกัดข้อจำกัดของตัวเองนะคะบางคนในเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะมีการติดตามทวงถามได้ขึ้นอยู่กับกติกาหรือคุณเป็นเจ้าหนี้ก็ขึ้นอยู่กับกติกาที่จะต้องไปติดตามทวงถามนะคะถ้าไม่ติดตามทวงถามอาจจะไม่ได้คืนในขณะเดียวกันคุณจะไม่บอกใครเลยว่าคุณมีปัญหาหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรคุณมักจะพึ่งตัวเองนะคะในเรื่องของการเงินพอมี justice ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเขาเรียกอะไรมี การวางแผนการทำบัญชีที่ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะผีผามมีรายจ่ายได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะเก็บเอาไว้ในใจไม่กล้าบอกใครนี่คือเรื่องของการเงิน อ่ะต่อไปในเรื่องของ ความรักคนโสดค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะไม่แคร์ค่ะ คนเก่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ คนโสดคนเก่ามาหรือเปล่า นะคะคนโสดจำไว้นะต่อให้ คุณต้องโชว์พาวโชว์ให้เหนือไปเลยคนเก่ากลับมาอย่าเพิ่งกลับไปคืนดีเขาค่ะเพราะคุณดูนะถ้าเกิดคุณไปขอคืนดีกับเขา คุณก็ได้แค่ขอเขาแค่ให้ตามตาชั่งไม่ได้ให้ความรัก แต่ถ้าเกิดมีคนมาขอ คุณก็ให้ได้แต่เขาจะอาจจะไม่ได้ให้อะไรตอบแทนขอทานจะให้อะไรตอบแทนล่ะคะนอกจากบุญที่รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วมันอิ่มจริงหรือเปล่าดาวมันเล็งกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้าคนเก่ากลับมาคิดอีกทีหรือถ้าเกิดคนมาโชว์พาวจีบคุณช่วงนี้ดูก่อน เลือกก่อนเลือกไปเลยค่ะคุณเลือกได้เยอะแยะถ้าคุณจะเลือกไม่ต้องรีบแนะนำ ต่อไป คนมีคู่มีแฟนโอ้โห ไม่ธรรมดา จะไปไหนกัน อ้าว โอเค ใครมีปัญหาไม่เลิกกันหรอกค่ะ ไม่เลิกกันแต่พอมี Chariot นะ มันต้องเคลียร์นะ Chariot เนี่ยถ้าอยู่กับเราคืออยู่นะแต่ถ้าไปคือไปเลยเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาไปเคลียร์ นะไปคุยไปเคลียร์หรือตัวคุณนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าอะไรคือปัญหาแล้วคุณไม่โอเคคุณอาจจะไปก็ได้แต่ถ้าเกิดความรักคุณยังดีอยู่คุณเคลียร์กันซะทุกอย่างมันจะโอเค นะคะคุณต้องหาจุดกึ่งกลางนะเห็นไหมพอถามเรื่องเนี้ย8ถ้วยนี่คือมันมีดราม่าบางทีมีนอยมีน้อยใจอะแล้วไม่พูดอะไม่ได้ นะคะบางทีเราไม่เข้าใจกันอะ มันต้องสื่อสาร นะคะแต่ถ้าเกิดคุณบอกความรักฉันดีอยู่แล้วฉันไม่มีปัญหางั้นก็แปลว่าบางคนอาจจะมีข้อตกลงร่วมกันบางอย่างว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเราไปนู่นไปนี่กันนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้ไปอาจจะต้องรอนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่บอกว่าเดี๋ยวจะไปต่างประเทศบอกว่าจะซื้ออันนั้นอันนี้ให้รอไปก่อนนะจนคุณงอนนะคะเดี๋ยวจะได้ไปนะคะเป็นอย่างนี้สรุปไพ่แย่ไหม ก็เหนื่อยนะ Chariot เอาพูดตรงๆไม่สู้ไม่ได้อะไม่สู้ไม่ได้เพราะคุณจะตายกลางสนามรบเลยท่านี้ เหมือนแม่หมอบอกแล้วว่าต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะคะ อย่ากันนะไม่ใช่ยอมใครแต่รำคาญก็จะไม่ใส่ใจไม่ได้บางเรื่องไม่ได้ปล่อยข้ามไม่ได้ให้ใครเหยียบไม่ได้ รักษากติกาของตัวเองให้ดีนะคะแล้วคุณจะสบาย แต่ถ้าเกิดคุณไปลบเอาที่หลังเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเพราะมันมีความเสียหายเกิดขึ้นทุกเรื่องนะคะการเงินการงานความรักปกป้องตัวเอง